สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการแปลงไฟล์ PowerPoint ของเรานะครับ ให้เป็นไฟล์ที่มีนามสกุล .exe นะครับ เพื่อสามารถไปรันอัตโนมัติ โดยไปใช้กับเครื่องไหนก็ได้นะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ โปรแกรม PowerPoint ของเราเนี่ยนะครับเวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะเอาไปเปิดที่เครื่องอื่น หรือว่าให้คนอื่นนำไปใช้นะครับ เราก็สามารถนะครับบันทึกเป็นส่งออกไปหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะว่า PowerPoint นำเสนอเองนะครับ ตรงนี้นะครับบันทึกเป็นชนิดเนี่ยนะครับ หรือนะครับลักษณะของมาโครนะครับ หรือแม้แต่ให้มันรันอัตโนมัติที่เราเรียกว่า PowerPoint Show เป็นต้นนะครับ แต่ก็มีบางคนนะครับถามว่าอยากให้มันเป็นไฟล์ exe เลยได้ไหมนะครับ โดยที่เรานะครับสามารถที่จะนำไปใช้เครื่องอื่นๆได้เลยนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเลยนะครับ เมื่อเราทำสไลด์หรือว่าออกแบบสไลด์เสร็จนะครับอันนี้จะยกตัวอย่างให้ดูสไลด์สื่อการสอนสักหนึ่งเรื่องนะครับ จะรันสไลด์ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ก็จะมีในส่วนของไตเติ้ลนะครับ สื่อก่อนที่จะนำเสนอนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของตัวชี้วัดนะครับ แล้วก็ตัวเนื้อหาที่เราจะสอนนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ สุดท้ายก็จบด้วยไตเติ้ลของเรานะครับเมื่อเราได้ทำสื่อง่ายๆแบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะบันทึกเป็นวิดีโอส่งขึ้นออนไลน์ทาง YouTube ส่งลิงก์ให้ผู้เรียนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการทำเป็นไฟล์ exe ด้วยทำอย่างไรนะครับอันดับแรกเลยนะครับ เราก็ต้องเปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วลอง search หาคำว่านะครับ PPT to exe converter อย่างนี้เลยนะครับเมื่อลอง search ดูแล้วนะครับ ก็จะมีหลายๆเว็บนะครับ ที่ให้ดาวน์โหลดนะครับฟรีออนไลน์นะครับ หรือไม่ก็บอกว่า PPT to exe converter นะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปดูนะครับ เขาก็จะมีการรีวิวตัวซอฟต์แวร์นะครับ ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งนะครับได้ทำการทดลอง โหลดมาใช้แล้วนะครับ ชื่อว่า PPP to exe Converter Pro นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับ ก็สามารถที่จะทำให้เป็นไฟล์ exe ได้ง่ายๆนะครับ โดยที่เรานะครับแค่นะครับไปเลือกว่าไฟล์ที่เราจะทำเป็น exe นั้นไฟล์อยู่ที่ไหนนะครับ จากนั้นนะครับก็เลือกว่าจะไปเก็บไฟล์ไว้ที่ไหน แล้วก็กด convert แค่นี้นะครับ แต่นะครับมีข้อเสียก็คือ มันสามารถที่จะทำได้เฉพาะ PowerPoint ที่เป็นเวอร์ชั่น 2007 เท่านั้นนะครับ ถ้า 2010 2013 หรือ 2016 เนี้ยจะไม่สามารถใช้โปรแกรมนี้ convert ได้นะครับ เพราะว่ามันมองไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องไปหาโปรแกรมอื่นอีกนะครับ ลอง back กลับมา ก็จะมี Converter นะครับ ใช้ iSpring นะครับ เขาก็บอกว่าใช้โปรแกรม iSpring เราก็ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ iSpring How to convert PowerPoint to exe นะครับ เขาก็จะรีวิวให้ดูว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ก็คือเมื่อติดตั้งไปใน PowerPoint แล้วมันจะเป็นเมนูปรากฏอยู่ข้างบนนะครับ จากนั้นก็จะมีหน้าต่าง ตรงนี้เขาก็จะบอกว่านะครับ สามารถที่จะเลือกให้เป็น exe ได้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อส่งออกแล้วนะครับ เราก็สามารถนำไฟล์ exe ไปเปิดเครื่องไหนก็ได้เลยนะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมนั้นเขาก็บอกว่าชื่อว่า iSpring Suite 8.7 ดาวน์โหลดฟรีนะครับ ให้เราทำการคลิกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เวลาเราเปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นเมนูชื่อว่า iSpring Suite 8 ขึ้นมาตรงนี้นะครับ พอเราได้เมนูนี้แล้วนะครับ เวลาเราจะส่งออกเป็น exe ทำอย่างไรนะครับ ให้มาที่เมนูที่ชื่อว่า Publish ตรงนี้นะครับ คลิกลงไป จากนั้นนะครับ ก็จะมีเมนูด้านล่างให้เลือกนะครับ ว่าเราจะส่งออกเป็นเว็บนะครับ หรือจะส่งออกไปเขียน CD นะครับ หรืออัพขึ้นบนคลาวด์ของ iSpring นะครับ หรือส่งขึ้นเป็นลักษณะ iSpring Learn นะครับ หรือ LMS นะครับ หรือไม่ก็ทำเป็นวิดีโอนั่นเองนะครับ ทีนี้ในที่นี้เราต้องการเป็น exe ก็จะเลือกนะครับแท็บที่ชื่อว่าเว็บ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับให้เลือกว่า executable นะครับ แปลว่าเป็นไฟล์ exe นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ แล้วก็ถามเราว่าคุณจะเลือกสไลด์เดียวขณะที่คุณคลิกตรงนี้ หรือว่าคุณจะเลือกทุกๆสไลด์นะครับ เราก็บอกว่า all slide และ Player นะครับ คุณจะเลือก หน้าตามันไปด้วยไหมนะครับ ให้มันมีตัว Control Layer ไปแบบนี้ไหมนะครับ ถ้าไม่เอาเราก็บอกว่า none นะครับ ให้มันเต็มจอไปเลยนะครับ จากนั้นก็มาเลือกลักษณะ Playback Control นะครับ ว่าจะให้มัน เล่นอัตโนมัติเลยใช่ไหมเวลาดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วก็มีการเปลี่ยนสไลด์อัตโนมัติไหมนะครับ แล้วก็มาตั้งค่าต่างๆ พวกนี้นะครับ Compression ก็คือการบีบอัดไฟล์ให้เล็กลงนะครับ ว่าเราจะบีบอัดลงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็จะเอาไว้ค่า default ของเขาเลย แล้วก็ขั้นสูง Advanced นะครับ ก็มาเลือกว่าจะให้มันเต็มจอนะครับ ก็คือ Fit Window นะครับ แล้วก็ Flash เล่น Flash นะครับ เวอร์ชันไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะเอาไว้ค่า default ของมันนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ protection การป้องกันไฟล์นะครับ เราสามารถที่จะใส่ลายน้ำของเราเข้าไปก็ได้นะครับ เมื่อเรานะครับกำหนดคร่าวๆแบบนี้แล้วนะครับ ในที่นี้ก็จะ ทำการ Publish เลยนะครับ เพื่อจะดูว่าเมื่อเลือกเป็น exe แล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไร และสามารถรันได้อย่างที่โปรแกรมเขาว่าหรือเปล่านะครับ กด Publish เลยนะครับ แล้วนะครับก็จะปรากฏหน้าต่างนะครับ กระบวนการที่จะส่งออกเป็นไฟล์ exe นะครับ เราก็รอสักครู่ตรงนี้นะครับ ถ้ามีวิดีโอนะครับมันก็จะสร้างวิดีโอให้เราด้วย เพราะว่าสไลด์แรกนี้นะครับ เป็นคลิปวิดีโอนั่นเองนะครับ เมื่อทำการนะครับส่งออกเรียบร้อยแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะเปิดตัวอย่างขึ้นมาให้เราดูนะครับ ว่า ไฟล์ exe ของคุณเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะมันก็จะรันตามนี้ลงไปนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราอยากเห็นไฟล์นะครับว่าไฟล์ตรงนี้หน้าตาเป็นยังไงอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็ไปที่ Open Folder นะครับ คลิกไป เราก็จะเห็นไฟล์ที่ชื่อว่า movie นะครับ ซึ่งไฟล์นี้ก็จะเป็นไฟล์ .exe นั่นเองนะครับ เวลาเราส่งไปใช้งานให้กับเครื่องอื่นๆนะครับ เราก็แค่นะครับ copy นะครับ2โฟลเดอร์นี้นะครับ เพราะว่าโฟลเดอร์นี้มันจะเป็นวิดีโอเก็บไว้อยู่นะครับ ถ้าสไลด์เรานะครับ ไม่มีประเภทวิดีโอ ก็จะมีแค่ไฟล์นี้ไฟล์เดียวนะครับ พอส่งไปแล้วนะครับ พอคนอื่นดับเบิลคลิกไฟล์นี้ขึ้นมาปั๊บมันก็จะเล่นเต็มจอแบบนี้เลยนะครับเป็นไฟล์ exe เล่นอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วมันก็จะเล่นสไลด์หรือว่า เล่นไปตามที่เรากำหนดนะครับเล่นไปตามที่เรากำหนดว่าเราออกแบบสไลด์อย่างไรนะครับ ต้องคลิกหรือว่าให้มันไปอัตโนมัติหรืออะไรนะครับก็แล้วแต่ที่เราออกแบบ PowerPoint นะครับนี่คือนะครับตัวอย่างในการทำ PowerPoint ให้เป็นไฟล์ exe นะครับด้วยโปรแกรม iSpring 08 นั่นเองนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ